ส่วน ภูมิเพลงบริรักษ์ก็จะเป็นรายการดนตรีนะคะซึ่งในปีนี้เราจะมีดนตรีแวะเวียนมาไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือดนตรีสากลแต่ก็ยังเป็นในแบบ ดั้งเดิมอย่างเช่นในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะวันที่ 7 กุมภาพันธ์ท่านจะได้พบกับเพลงรักครูสมานกาญจนพลินคุณจิรวุฒิหรือคุณออดเนี่ยจะมานำนักร้องศิลปินมากมายมาให้ความบันเทิงบนเวทีนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรักคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะสุดท้ายคือภูมิลักษณาลมเป็นการแสดงวาไรตี้แต่ต่างๆนานาอย่างครั้งที่แล้วปีที่แล้วเราจะมีหนังใหญ่มาปีนี้เรามีละครลิงค่ะละครลิงสิทธิ์ประกิตศิษย์ประการไม่ทราบรู้จักกันไหมคะ ละครลิงประกิตศิษย์ประการจะมาอยู่บนเวทีนี้ซึ่งไม่เคยได้คือมาได้นำมาแสดงบนเวทีศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพเลยแต่เขาก็จะมาตามรายการ ดังต่อไปนี้ก็คือ เราจะมีรายการที่น่าสนใจในปีนี้และก็หวังว่าจะได้รับกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยในฐานะผู้จัดงานเราก็อยากเห็นท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขแล้วก็ในฐานะศิลปินเองขออนุญาตพูดแทนถ้าเห็นผู้ชมมาเยอะๆเขาก็จะมีกำลังใจเล่นกันเพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันรักษาศิลปวัฒนธรรมได้ยังไงท่านทำง่ายๆค่ะมานั่งชมเป็นกำลังใจให้พวกเขาเหล่านั้นเพื่อที่จะต่อยอดสืบสานอนุรักษ์ถือว่าท่านมีส่วนช่วยในการสืบสานและการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วค่ะเกริ่นมายืดยาวมากขอเรียนเชิญท่านพบกับคุณสกุณารุ่งเรืองค่ะนางเอกของวันนี้แล้วก็เป็นนางเอกของดิฉันตลอดไปนะคะสวยมากอันนี้เป็นชุดลิเก